สวัสดีทักทายนะครับ วันนี้เรามีออเดอร์นะครับ แต่ว่าเราบ่ฮับออเดอร์ร้านกาแฟนะครับ เพราะว่าข้างนอกคุณนะครับ ตอนนี้มันปิดแล้วนะครับ เป็นเวลาหลังบ่าย2 โมงแล้วนะครับ ร้านกาแฟข้างนอกจะปิดนะครับเราก็ต้องมาพึ่งใบบุญนะครับ ร้านกาแฟข้างในนะครับเพื่อนๆ <laughs> ร้านนี้เลยนะครับ ร้านพี่แอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีออเดอร์ ส่งมาตังไลน์นะครับ แล้วก็เปิ้นบอกว่าขอให้ส่งกาแฟกำนะครับนี่มาดูพี่แอนดีกว่านะครับพี่แอนชงกาแฟ เพื่อนบอกว่าพี่แอนชงกาแฟอร่อยดีนะครับ <laughs>
เข้มข้น
ครับระหว่างนี้ก็ดูเมนูก่อนเดี๋ยวบอกพี่แอนก่อนนะครับพี่แอนลูกค้าสั่งเมนูอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลย
อ้อ
นะครับ
โอเค
นี่นะครับนี่ก็คือป้ายร้านป้ายราคานะครับ อันนี้ร้านข้างในร้านข้างในกับร้านข้างนอกนะครับ บอกไว้ก่อนว่าราคาต่างกันนะครับ ร้านข้างนอก ถูกกว่าร้านข้างใน <laughs> บอกฮู้ว่าอย่างถึงข้างนอกถึงถูกกว่าข้างในนะครับ ลองมาพิสูจน์กันได้ที่ร้านกาแฟโจ๊กกับแอนนะครับ มันมีกิมมิคท่านเล็กน้อย มันต้องมีกิมมิคแหละ ข้างนอกนี่เน้นขายที่เป็นผงนะครับ ที่เป็นพวกผงชามุก แต่ว่าข้างในนี่เป็นแบบพรีเมียมนะอย่างคืออย่างอีนี่เองนะครับแต่ว่าร้านพี่แอนนี่มีอย่างพ่องนะครับ นี่มีนี่จ้านะครับ มาบีบไก่นะครับ ถ้าว่ามาแล้วแบบเจอพี่แอนนะพี่แอนอาจจะขึ้นไปนอนข้างบนหรือว่าซ่อนอยู่แถวนี้นะครับเพื่อบีบนี้
มาดูเสื้อผ้ามือสองก็ได้นะคะ
มีเสื้อผ้าวินเทจนะครับ เสื้อผ้าวินเทจมือสองนะครับ ตัวละ99นะครับมาลองใส่ได้นะครับมาซื้อบอกว่านะครับ ถ้าใครจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับนะราคานี้บวกกับราคาส่งหรือยังพี่แอน
ยังค่ะ
ยังนะครับถ้ายิ่งเหมาไปเยอะนี่ก็คือลดเยอะใช่ไหม นี่นะครับนี่ข้างร้านข้างในนะครับ เพื่อนๆก็จะร่มรื่นกันแบบนี้นะฮะร่มรื่นที่ไหนแดดมากเลย <laughs> นี่นะครับ ตรงนี้โซนร่มรื่นมาเช็คอินมาถ่ายรูปเล่นได้นะครับไปดูก่อนว่าพี่แอนจะชงกาแฟอย่างใดนะครับ จะเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นอย่างใดนี่นะครับ
ตอนนี้บดกาแฟแถมกาแฟ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอา ด้ามอัดใส่ไปข้างในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า
กระบวนการตอนนี้ค้างยิงไอปล่อยน้ำกาแฟลงมา นี่ มาดูน้ำกาแฟเฮาเหียก่อน
นี่นะครับดูน้ำกาแฟใจน้ำกาแฟกี่ออนครับ
2 ออนค่ะ
โอ้ข้นกักเลยนะครับ
นี่นะคะ
ใจน้ำกาแฟประมาณ2ออนนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อการชงเย็น1แก้ว
1แก้วค่ะ สำหรับเมนูเย็นค่ะ
บอกว่าจะเป็นอย่างเอสเพรสโซ่อเมริกาโน่มอคคาลาเต้
ใช่ค่ะ เราต้องสกัดเอสเพรสโซ่ร้อนมาก่อน2 ออน
แล้วนมเย็นนมเย็นว่านมหมีเหรอกาแฟหมีเหรอ
กาแฟหมีก็ใช้กาแฟ2ออนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่นมหมีเข้าไป
อ๋อ อย่างอีนี่เอง
ก็จะเป็นกาแฟและก็นมหมีค่ะ
ลูกค้างงว่านมหมีคือนมหมีแท้ๆเลยกันหรือไม่นมอะไรอย่างเป็น
นมตราหมี
อ๋อ โอ้ ขายดิบขายดีนะครับนี่
ไป มันถึงเวลาใกล้ปิดร้านแล้วค่ะ
<laughs>
ที่จริงกาแฟ3 วันที่แล้วถุย
ตัว
ใจนะ
นี่นะครับนี่ไอ้ก็ทบทวนก่อนอเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นนะคะไม่หวานเลย
นะไม่หวานเลยเดี๋ยวเปลี่ยน นี่มีผึ้งเข้าไป
มันเป็นโซนสะท้อน
มีผึ้งเข้าไป
โอ้
โอ้ยนะครับ โอ้นี่ครับโอ้ยร้านกาแฟที่มีผึ้ง <laughs> นะครับนี่ก็คือเรียลลิตี้เนอะนะครับ
เดี๋ยวขอตักไม้นะคะ
เดี๋ยวดูมีผึ้งกันเนี่ยนะครับ ผึ้งมันมากับอย่างพี่แอนมันมากับน้ำผึ้งมันน้ำเชื่อม
มันมา มันน่าจะฮ้อนพี่โจ
<laughs> อากาศมันร้อนนะครับผึ้งมาซอที่อยู่
มันน่าจะฮ้อนนะคะ
ครับ
มันกรอบ
ตาบดีนะไอ้โจ๊กที่เสือกไปตาดีนะครับ
ดีแล้วค่ะก่อนที่จะไปถึงมือลูกค้านะคะ
<laughs> โอ้
ลูกค้าจะบอกว่าผึ้งนะพี่โจ
เออ
ลูกค้าจะเป็นว่า บักเดย์ แมลงวัน
เพราะว่าอย่างนะครับเพราะว่าร้านมันจะมีผึ้งต้องระวังเนอะเพื่อนๆเพราะมันจะมีที่ชายคานะครับผึ้งมันจะมีทำรังไว้ที่ชายคาแล้วมันชอบมาชอบอย่างเงี้ย
แม่นค่ะ นี่ค่ะเราใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็ใส่กาแฟเอสเปรสโซ่โอ้
นี่ โอ้ยนะครับ
ร้อนร้อน มันใจนะคะมันกระชอกกับน้ำแข็ง
นี่โอ้ยนี่นะครับมันทิ้งมาเป็นสายเลยนะครับนี่นะครับมันมีความหวานเลยนะ
เบาหวานเลย
มันจะว่าไปลักใส่น้ำตาลด้วยลูกค้า
เบาหวานเลยนะคะบาได้นะคะเปิ้ลบอกว่าเบาหวานก็คือเบาหวานเลยนะคะแล้วก็
แต่ถ้าจะหวานแล้วถ้าหวานนี่จะใส่น้ำตาลที่ตะใด
ใส่น้ำเชื่อมหนึ่งอ่อน
จ้านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนๆเขาก็เป็นคนสั่งออเดอร์นะครับพี่แอนก็เป็นคนไปส่งนะครับ <laughs>
นี
ครับแต่ตอน่นี้ไอ้เจ้าก็ต้องคอตัวนะครับไปเป็นม้าเร็วนะครับม้าเร็วว่าม้าจ้าหรือว่าลาโง่นะครับไปส่งกาแฟให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วเราปะกันใหม่ใน EP หน้านะครับเราจะมาลักดูสูตรกาแฟพี่แอนไปเรื่อยๆนะครับ
บายบายค่ะ